สวัสดีครับ ยามเย็นนะครับ นอกนอกเรื่องไร้สาระบ้างนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะมาทำน้ำตกหมูนะครับ น้ำตกหมู เนื้อไม่มีครับวันนี้ทำเลี้ยงแขกไปชิมหน่อย อืม พอได้นะครับ ระหว่าง รอลูกค้านะครับ ระหว่างรอลูกค้ามารับแม็กนะครับ ใส่ มะนาวครับ มะนาวบีบลงไป นะครับ บีบมะนาวครับมะนาวสามลูกนะครับ ไร้สาระกันบ้างนะครับคลายเครียดเครียดเรื่องกับงานกับอะไรนะครับ ใส่ลงไปครับเปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่รู้นะครับ ใช้เกลือดับครับ น้ำตกนะครับวันนี้วันนี้ทำน้ำตก รอลูกค้าเดี๋ยวอร่อยนะครับ ใส่เข้าไปครับเผ็ดเผ็ดครับ เผ็ดมากกินน้อยครับ เผ็ดน้อยกินเยอะ ชงเลยชงเลยชงแจกลูกค้าเลย ข้าวคั่วนะครับ บดเองนะครับสดๆเลยนะครับ ข้าวคั่วสดๆนะครับสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับเข้ามานะครับ มาชิมก่อนนะครับไม่รู้กินได้เปล่า วันนี้เนื้อไม่มีนะครับ ต้องชิมนะครับ ใครมาใส่ร้านสาขาบ้านโป่งก็จะได้กินอย่างนี้นะครับ มาตอนเย็นนะครับใส่ได้ตอนเย็นๆครับอย่างนี้ครับได้กินแน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ชิมนะ กินได้ป่ะไม่รู้ แต่ว่าน่าจะพอกินได้ครับกับแก้ม บอกได้คำเดียวนะครับ สุดยอดครับจริงๆ ใครบอกไม่อร่อยถือว่าป่วยถนัดนะครับ จัดครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกหน่อยครับ ขาดความเค็มครับน้ำปลาครับใส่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 เข้าไปครับ โอเคครับ มะนาวอีกหน่อยครับ บีบไปครับเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ น้ำตกหมูครับสูตรล้อตะเก่งนะครับใครอยากชิมเข้ามาเลยครับ ไม่รู้ทีมงานอ้อยซิ่งหายไปไหนครับรายงานตัวด้วยนะครับนี่ครับต้นหอมผักชีครับใส่ครับ ใส่ให้รู้เรื่องเข้าไปครับใส่ครับ นะครับใส่เข้าไปครับ โอเคครับเดี๋ยวกินกัน เดี๋ยวมาชมหน้าตากัน ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้มีเมนูทำเลี้ยงลูกค้าด้วยครับเสกก๊อฟครับมาครับ เสกก๊อฟครับมามามา เราไปกินครับกินกลับครับนี่ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ นอกเรื่องกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมลูกค้าเดี๋ยวใส่จานแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับบ้านๆครับสบายๆนะเดี๋ยวตักเลย เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟนะครับไอเรากินของมันก็อย่าลืม บางครั้งเรากินของมันนะครับ อย่างนี้เป็นพอดีมันไม่มีจริงๆครับ ก็เลยซื้อสามชั้นนะครับ สามชั้นติดมันน้อยๆครับแต่เราจะมี
ป๊าป๊าจะทำอะไรนะ
เราก็จะโรยกระเทียมไปด้วยนะครับ
ป๊าป๊าจะทำอะไร
ฮะป๊าป๊าทำกับข้าวให้ลูกค้ากิน
ทำอะไรอ่ะ
นี่ครับอันนี้กระเทียมนะครับ
ถ่ายรูป
นี่กระเทียมโอเค
เทียมอะไร
ใส่เข้าไปครับของมันครับต้องโรยกระเทียมไปด้วยนะครับ
อะไร
ต่อด้วยกับพริกขี้หนูสวนนะครับ
ซื้ออะไร
เรียบร้อยครับ เผื่อเผ็ดไม่พอนะครับดูครับ เผ็ดไม่พอนะครับบอกได้นะครับเผ็ดไม่พอครับโอเคไปที่โต๊ะ เดี๋ยวเราผมจะตำส้มตำด้วยนะครับวันนี้
อุ้ย
นะครับจะตำส้มตำเลย
คนงอนหนูแล้ว
ตำส้มตำ วันนี้มีคนมานะครับวันนี้มีคนมานะครับ เจ้าเดิมครับ แอดมินตัวโกงนะครับ นี่ครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
อ่าจะใช้ว่ากันนะครับนะ ครับผม
สวัสดีครับ แอดมินตัวโกงครับไม่ใช่โกงตูดนะครับ บีบตัวโกงนะครับเบรกโกงเลยเห็นหน้าเห็นรถไม่ได้ครับเบรกตัวโกงเลย
ใคร
นะครับแจกน้ำอัดลมนะครับ
ใครอยากกินเหล้ากับพี่เก่งต้องมาซื้อหรอ
มาครับมาครับเชิญครับทุกท่านทุกทุกท่านนะครับแอดมินตัวโกงนะครับมาครับ นี่แอดมินตัวโกงนะครับดูกันจะชัดเลยนะครับนี่หล่อๆเลยไปดูรถกันวันนี้จะพามารีวิวรถนะครับ วันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ ใส่ล้อแม็กไป เอ็กซ์ แอล หนึ่ง คันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เป็น Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับลูกค้าที่ว่าใส่ไปเมื่อ สองสามวันก่อนอ่าเป็นไงครับรอไหมครับ Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับอ่าลูกรอลงมาลูกข้างในข้างในอ่าอันนี้เป็น Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ ขอบสิบห้าเพลาลอยครับเอาเสร็จลบห้าห้านะครับตอนนี้กระแสมาแรงมากแล้วครับสีทองนะครับดูกันชัดๆกันไปเลยนะครับ นี่ครับ ทำกับข้าวเสร็จไหลต่อ เขาว่างั้นอ่ะ ดูครับรอๆเลยครับตัวนี้เป็นเพลาสามเอ็ด โอ้โหครับไม่ต้องสืบนะครับไม่ต้องสืบนะครับ นี่ครับแอดมินตัวโกงนะครับ นี่ครับแก๊งตัวโกงนะครับตีสิริพรสร้อยทอง ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแอดมินนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับรอๆครับล้นนิดๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นเพลาสามเบ็ดล้นนิดๆนะครับเห็นรอๆเลยนะครับ ไอเสียเพลาเท่าไหร่นะสามสามเบ็ดป่ะ สามสิบเอ็ดนะครับนี่ครับสามสิบเอ็ดนะครับใครที่ไม่ชอบล้นมากทักเข้ามาเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ
โอ้ป๊า
อ่านี่รอๆเลยนะครับ นี่ครับ พอดีใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วก็มาวันนี้แอดมินเขามา จัดอีกหนึ่งคู่นะครับ มาจัดอีกหนึ่งคู่นะครับซื้อเก็บอีกหนึ่งคู่นะครับ นี่เป็นไงครับ Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับวันนี้มาจัดอีกหนึ่งคู่นะครับดู มาซื้ออีกหนึ่งคู่นะครับจริงๆนะครับพูดจริงๆนะครับอ่านี่มาดู นี่ครับ พอดีที่ร้านโทรมานะครับอ่ามาชมกัน จำเป็นไหมที่ต้องใส่ล้อหน้าเท่ากับล้อหลังไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นนะครับล้อหน้าแคบก็ไม่เลื้อยนะครับล้อหน้าแคบก็ไม่เลื้อยนะครับ มันอยู่ที่มันอยู่ที่ชอบครับชอบของแต่ละบุคคลมากกว่าผมว่านะเรื่องพวกนี้ บางคนชอบกว้างบางคนใส่เก้านิ้วบางคนใส่ยางสองแปดห้าครับล้อหน้าก็มีนะครับอ่า หล่อๆเลยครับนี่ใครอยากมาพบล้อตะเก่งที่สาขาบ้านโป่งเข้ามาได้เลยนะครับ คุณเสียตัวแน่นอน มามาชมกัน นี่ครับบรรยากาศครับชิวๆครับ อันนี้เป็นของ ของเซเดนนะครับ <laughs> ยังไม่ได้จัดส่งให้นะครับเซเดนใจเย็นนะครับเซเดน <laughs> อยู่ตะวันเบียงสานะครับ <laughs> ยังไม่ได้จัดส่งให้เลยนะครับยังกองอยู่นะครับเซเดนครับไม่ต้องกลัวนะครับ เซเดนดูนะครับให้เซเดนดูก่อนนะครับนี่ครับสองสามห้าสี่สี่สิบแปดนะครับ <laughs> ดูครับ สองหกนะครับยังไม่ได้ส่งนะครับเซเดนครับใจเย็นนะครับอ่านี่ครับ เดี๋ยวมาชมกันต่ออ่ามาเลย วันนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับอันนี้จัดใจแอน เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาชมกัน ว่ามีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ล้อล้อผมนะครับแบตเตอรี่มือสองก็มีนะครับสนใจครับรับประกันหนึ่งเดือนนะครับแบตเตอรี่มือสองครับเอาลูกเก่ามาวางไว้ครับแล้วหิ้วลูกเก่าหิ้วลูกใหม่กลับได้เลยครับจ่ายตังค์ไว้ห้าร้อย เลี้ยงเหล้าด้วยเหล้าขาวนะครับ อ่ะมาชมกัน อ่าโอ้มาเร็ว นี่ครับห่อมาเลยครับห่อใส่กล่องให้อย่างดีนะครับ มาสิ ไม่ไม่เดี๋ยวให้แอดมินยกเลยใช้แอดมินยกแน่ครับอันนี้ใช้แอดมินยกนะครับสวัสดีครับนี่แอดมินครับยกยกนะครับยกใจแอนครับ ห่อมารถผมจะลกหน่อยนะครับ อ่า
มีงูไหมเนี่ย
ไม่งู <laughs> โอ้โหอ่านะครับแอดมินยกเองนะครับอันนี้ครับอันนี้ใช้แอดมินยกนะครับแอดมินตัวโกงนะครับ
พ่อถือสิ่งต่าง
<laughs> นี่ครับแอดมินยกเองนะครับโอเคนะครับนี่ครับของจริงนะครับ อันนี้สั่งจริงนะครับสั่งจริงครับดูครับสั่งจริงนะครับ ใช่ไหมครับแอดมิน นี่ครับแม่ดูครับ
สวยสวย
ออฟเซ็ตลบห้าห้านะครับ ที อี นะครับนี่ครับซื้อจริงนะครับ นู่นใส่ไปแล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมครับที่ผมไลฟ์สดเฉพาะล้อแม็กตั้งอยู่นะครับ ที่บอกลูกค้ามาจากห้วยกระบอกนะครับนี่ครับคนนี้เลยครับแอดมินผมไม่รู้ว่าเป็นแอดมินด้วยนะครับตัวโกงนะครับเสื้อไม่เอามาให้ด้วยนะครับ โอ้เสร็จเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปยกกันไปส่งเปิดท้ายเดี๋ยวผมยกให้
สวยสวยสวย
นะ สวยแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้หาของนะครับ อืม นี่เดี๋ยวกันหาก่อน ซิงซิงครับของแท้ แอดมินกลัวหลอกนะครับดูครับแอบแกะดูใช่หรือเปล่านี่นะครับดูครับใช่ไหมครับถูกใจไหมครับ
ครับ
ถูกใจไหมครับดูครับแหม
สวยครับ
เลยครับเป็นไงครับ ของแท้ครับ จัดให้ครับ นี่ของแท้มีน็อตครับน็อตเบอร์น็อตอ่าเป็นตัวยี่สิบเอ็ดนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่รอๆเลย
จะยกให้ดูความสวยครับ
ครับผม นี่ยกให้ดูความสวยกันไปเลยนะครับ ชมกันสดๆนะครับนี่ครับ เอาโหสวยจริงๆครับ หันหลังเมื่อกี้
ต้องอย่างนี้
นี่ครับโอ้โหแสงไม่ค่อยได้ครับแสงไม่ค่อยได้มันมืดไปหน่อยมันเหมือนมันล้อสีดำเลย เราไปดูตรง มาโอเคพอครับมันหนักครับมันหนักครับ
สวยสวย
โอเคครับสวยนะครับ นะครับ นี่ครับมาเองกับนะครับแอดมินมาเองครับมาถึงบ้านนะครับเสร็จผมแน่ครับวันนี้ครับเสียตัวแน่ๆนะครับ ผมล่อไปสองเป๊กแล้วนะครับดิบๆเลยเมื่อกี้ วอร์มเครื่องก่อนครับก่อนที่ วอร์มเครื่องไว้ก่อนครับเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
ใคร ใครใครอยากกินเหล้ากับตะเก้งต้องมาซื้อล้อตะเก้งนะครับ
<laughs> ตอนเย็นเสียตัวทุกคน <laughs> เออซื้อตอนเช้าไม่ได้ไม่ได้ตะเก่งอยู่นู่นอยู่ธรรมศาสตร์
ต้องซื้อตอนเย็นนะครับ
<laughs> อ่ะโอมาช่วย ยก เข้ารถ ช่วยยกขึ้นรถหน่อย
ไม่เป็นไรเจ๊เจ๊เปิดประตูอย่างเดียว
ไปเปิดไปเปิดประตูไปเปิดข้างหลังเปิดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ไป จะไปดูกันครับนี่ใช้แอดมินนะครับ ดูครับ
แองเลย
ใช้แอดมินยกเองครับ นี่ นะครับแอดมินตัวโกงนะครับ เปิดไม่เป็นเดี๋ยวพี่เปิดให้มา
ได้ป่ะเจ๊
อืม
หมุนนี้ออกใช่ไหมนี่ใช่ไหม
เออ
เปิดฝั่งนู้นก่อนครับ
นี่ยกยกเออโอเค โอเคนั่นแหละอ่าโอเค
เผื่อพี่เก่งจะออกรถตู้ให้วิ่ง
เออโอเคนะครับมานะครับอันนี้ให้แฟนเปิดนะครับ นะครับตูดบิดไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ <laughs> ขำๆนะครับเย็นๆอย่าคิดมากนะครับขำๆผมโดนไปสองเป๊กสามเป๊กสี่เป๊กนะครับก็ โอ้โหครับของจริงนะครับนี่ครับจัดจริงส่งจริงนะครับกระแสล้อแม็กตอนนี้ล้อแม็กบรรทุกมาแรงมากครับ คนไหนเชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้นะครับแต่ของผมอะ คนไหนจะซื้อถูกกว่าร้านผมผมไม่ว่านะครับศรัทธาที่ไหนไปที่นั่นนะครับ แต่เวลาคุณจะติดคุณจะโดนในเรื่องของตอนการเคลมนะครับถูกกับผมร้อยสองร้อยครับเขาขายตัดเราคงราคาไม่เป็นไรครับ ซื้อกับล้อตะเก่งราคาครับสิบสี่เก้าพันครับสิบห้าหมื่นหนึ่งครับไม่ต้องกลัวครับ พอถึงแม็กมีปัญหาครับลองถามลูกค้าผมได้นะครับ ล้อตะเก่งเคลมไวมากนะครับอ่าผมบอกได้เลยนะครับเรื่องการเคลมนะครับ ดูอยู่ดูกันดีกว่าว่าใครเคลมได้เร็วที่สุดนะครับ ซุป Lenso ดูแลผมอยู่นะครับ นะครับ ผมยอดขายตอนนี้ผมบอกได้เลยครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ไปเช็คดูได้นะครับล้อตาเก่งครับกับล้อแม็กบรรทุก Lenso นะครับ มา ใครจะโม้ไงก็โม้ได้นะครับ รอดูตอนเคลมนะครับ ให้คุณอยู่ใกล้โกดังก็ช่างนะครับ คุณก็เคลมช้าอยู่ดี อ่าเชื่อลองกันดูนะครับ นี่ครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับล้อตาเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะครับ ดูครับบรรยากาศ นี่จะจับกบแล้วนะครับ มีหนองน้ำด้วย นี่สถานที่กำลังที่จะก่อสร้างนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำครับ
เขากินข้าวกันเร็ว
นี่ครับดูไปครับ นั่งครับ นั่งครับ วันนี้กินหมูสามชั้นไปก่อนนะครับ บอกให้กินหมูสามชั้นไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับดู โอ้โห นั่งกันเต็มที่นะครับ <laughs> โอ้โห ดูครับ ทิ้งระยะห่างหนึ่งเมตรทุกคนนะครับ ดูสังเกตได้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ระยะห่างหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรอยู่แล้วครับ ระยะห่างหนึ่งเมตรครับ ปิดจมูกไม่ได้ครับ หายใจไม่ทันครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันกับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะตำส้มตำต่อ เพื่อเลี้ยงลูกค้านะครับ วันนี้เดี๋ยวตำส้มตำเลี้ยงลูกค้าหน่อย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาไม่ถึงอ่าจริงไหม ตำส้มตำปูปลาร้าให้ลูกค้าได้กินหน่อย วันนี้ สาขาล้อตะเก่งเท่านั้นนะครับ สาขาธรรมศาสตร์ไม่มีนะครับ สาขาธรรมศาสตร์ไม่มีเวลาเครื่องมือไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวจัดเลยดีกว่า นะครับ มา พริก เอ่อโอ้พริกโอ้พริกพริกสดแดงมีพริกขี้หนูสวนเหรอ โอ้โหนะครับรู้เรื่องนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับ พริกขี้หนูสวนต้อง
เธอก็ตำน้อยๆหน่อยสิ
พริกขี้หนูสวนต้องใส่น้ำจิ้มนะครับ วันนี้เราใช้พริกขี้หนูสวน ในการตำส้มตำนะครับ จริงๆมันต้องผสมหน่อยนะครับ มันจะจี๊ดมากนะครับผมจะบอกให้นะโอเคใส่กระเทียมไป ใส่กระเทียมครับใส่เข้าไปครับมา น้ำตาลครับใส่เข้าไปครับ น้ำตาลหวานๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้หวานนะครับใส่ให้หวานหน่อยนะครับ มาครับต่อเลยครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวใส่เข้าไปครับ ครับมาตรฐานเท่ากันนะครับมาตรฐานเท่ากันนะครับ มาเดี๋ยวหาสักกระเบือครับ มาชมกันฟลิปนี่ครับสักกระเบือครับตำ โอเคครับอาจจะสะเทือนกล้องหน่อยนะครับ ใครอยากกินส้มตำฝีมือผมเข้ามาเลยครับ ล้อตะเกียงธรรมศาสตร์นะครับ อยู่สาขาบ้านโป่งนะครับกินได้ครับ ดู เสียงให้ทำอะไร นะครับ ตำกันสดๆนะครับตำกันสดๆนะครับ ลองสอบถามดูครับลองสอบถามดูนะครับเรื่องล้อแม็กบรรทุกเพลาลอยนะครับ เพลาเดิมนะครับลูกค้าที่ซื้อจากร้านผมไปครับขนาดร้านอื่นมาฝากผมเคลมเลยนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ
ไอ้ทางเนี้ยมันเป็นอะไร
สังเกตร้านอื่นเนี่ยมาฝากผมเคลมเลยพูดง่ายๆเลยดีกว่าอ่า
เอา
ผมไม่ได้โม้นะครับผมไม่ใช่สมรัก
ผ่านแล้วก็ตาม
สมรัก
ต้องข้ามสะพาน
ถ้าเกิด
บัญญา
เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายซ้ายตลอดเลย
โอเคใส่ปลาร้านี่ครับปลาร้าครับต้มสุกแล้วนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ
โอ้ตรงที่ว่าผมเดี๋ยวเข้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนชมตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกหมื่นคนครับ
ไปไกล
ใส่เข้าไปอีกนะครับเค็มๆครับ
เลี้ยวซ้ายเดียวจะไปเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาออกไปนู่นเลย
เลี้ยวซ้ายปุ๊บ
ตำส้มตำเลี้ยงลูกค้านะครับวันนี้ลูกค้ามาใส่ล้อบรรทุก
อ่าใช่ใช่มันจะมีกอไผ่อยู่อะ
ผมหามีดก่อนครับ
เราเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาออกนู่นเลย
มีดหายครับ
ที่ผมมาตรงเนี้ยมันทางเตี้ยนะมันติดไงรถผมข้างหน้ามันเตี้ย
ออกออกนู่นออกนู่นเลยออกนู่นทางนี้เรามุ่งทางยางหน่อย
ข้างหน้ามันเตี้ยติดพูดหมดเลย
ออกซ้ายเลยถ้าเกิดถ้าเกิดจะมาปุ๊บนะ เจอหลังคาเขียวปุ๊บนะ เราเราเลี้ยวปุ๊บมันจะมีตรงกอไผ่อยู่
มะนาวเราจะใส่เยอะหน่อยนะครับมะนาวนี่ครับ มะนาวใส่เยอะนะครับ
เพชรเปล่า
ใส่ไปเลยครับ
กินได้ปะเพชรอ่ะ
มะนาวลูกมะเล็กนะครับใส่ไป เปรี้ยวๆครับ จะชิมกัน เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน บดครับบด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 ครับ วันนี้พวกเก็บแถวบ้านครับไม่มีอะไรก็เก็บกระถินกันมานะครับเก็บกระถินนะตำส้มตำปลาร้าครับส้มตำปลาร้านะครับ
ยิ่งยิ่งตัวเล็กมามัน
พูดได้อย่างเดียวนะครับถ้าถ้าเกิดว่า ใครบอกว่าไม่อร่อยนะครับ อาการนี้ครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ต้องไปรักษานะครับถ้าชิมของผมแล้วบอกไม่อร่อย
ซานต้า
ต้องไปหาหมอนะครับ ที่โม้หน่อยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ใส่เลยครับปั๊บ ส้มตำนะครับ
บอกแล้ว
ส้มตำล้อตะเก่งมา ชมกัน
อย่าเหมามันก็เอ้า
หลังจากขายแม็กครับสมนาคุณลูกค้านะครับตำส้มตำเลี้ยงนะครับ ส้มตำปลาร้าครับ กับพริกขี้หนูสวนนะครับตำไม่ละเอียดมากนะครับเดี๋ยวมันเผ็ดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับนี่ครับเรียบร้อยครับ
อืม
เรียบร้อยนะครับ
อันนี้เกือบกลมนะ เกือบกลมนะ แบนเนี่ยใส่ยังใส่ไม่ไม่เต็มเลย เนี่ยลองเนี่ย แบนนี่นะเราใส่ไม่ไม่เต็มนี่นะ
นี่ครับ ให้ชมเลย ใส่ทั้งคั่วครับให้สดนะครับ อืม ไม่มีปูครับ ไม่มีปูไม่มีอะไรตามธรรมชาติครับ ลูกค้าอาจจะบอกว่าอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างแต่วันนี้ปูไม่มีปูนาไม่มีนะครับจริงๆแล้วส้มตำปูนะครับรสชาติ พริกมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ ไม่เป็นไรกินกันตาม ความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่ปู หรือว่าสีสันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ เดี๋ยวมาชมครับ นี่มาแล้วส้มตำ สีสันไม่น่าแดกเลยครับดูแล้ว <laughs> สีสันไม่น่าแดกนะครับเดี๋ยวแดกดูก่อนนะครับอ่าขอบคุณครับส้มตำครับ
หมดครับ
ปลาร้าน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับกินได้ไหม
ฮะ
กินได้ไหมครับ กินครับต้องกินครับต้องกินครับ
เดี๋ยวผมมากลับนะพี่
กินครับส้มตำครับอ่านะครับชิมครับอาชิมครับเดี๋ยวดูให้ชิมชิมกันครับอ้าวครับอาจารย์ครับเชิญครับ เชิญครับชิมครับส้มตำครับ
อร่อยครับอร่อยครับ
ยังไม่ได้ชิมเลย
อ่ะ
ส้มตำ
นี่ครับนี่ครับ
<laughs> อ่าอ่าหมูครับ
หยิบแก้วแล้วก็เก่ง
อร่อยครับ
ครับ
เออนั่นแหละแก้วเขา
โอเคครับ หืม แก้วเขาว่างลึกจัง หืมไอ้หนู กินส้มตำ นี่บังคับกันนะครับเป็นเป็นการบังคับให้กินส้มตำนะครับเอากินครับชิมกันครับ อ่านะครับชิมครับลุยลุยขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย อืมเดี๋ยว
อร่อยอร่อยอร่อย
ดูครับกำลังชิมนะครับ ครับเรียบร้อยเอาเลยครับจัดครับเป็นไงครับ เผ็ดเขาบอกเผ็ดชิบหายเลยครับ <laughs> โดนบังคับนะครับให้ยกนิ้วนะครับ <laughs> อ่าเสครับอ่านี่แอดมินเราแล้วครับวันนี้แอดมินจะกินนะครับหลังจากไม่ได้กินปลาร้ามาหลายสิบปีนะครับ วันนี้แอดมินแอดมินไม่ต้องกลัว นี่เขาเรียกว่าไม่ใช่ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าหอย
ให้ เราตะเก่งครับให้เราตะเก่ง
ไม่ใช่น้ำปลาร้าปลานะเป็นน้ำปลาร้าเขาเรียกเหมือนกับหอยดองแต่มันก็แต่เขาทำมาจากหอยอ่ะชิมดูครับ มีกลิ่นปลาร้าปะล่ะ
ไม่มี
อ่ะก็ ใครๆก็ตกใจกันหมดเพราะมันไม่ใช่ปลาร้านะครับ อันนี้เป็นน้ำหอยนะครับหอยที่มาทำแทนปลาร้านะครับ ของดีครับของดีครับเอาชิมชิม นี่โอ้คุณมาวันนี้ตังก็เสียโดนบังคับอีก <laughs> อ่าครับชิมน้ำหน่อยครับน้ำหน่อยครับเดี๋ยวชิมดูให้ชิมดูอ่ะจากคนไม่เคยกินนะครับดูครับ อ่าขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยชิมน้ำดูหน่อยครับอ่าดูได้ว่าใช่ปลาร้าไหม ส่วนมากเขาก็บอกว่าไม่ใช่ปลาร้าเพราะว่า
นี่ครับ
เป็นไงครับ
อืม
ไม่มีกลิ่นปลาร้าไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อร่อยครับอร่อยเยี่ยมเยี่ยม
ไม่มีกลิ่นปลาร้าอยู่แล้วครับแสดงดูว่ามีกลิ่นปลาร้าไหมอ่าเดี๋ยวครับดูอีกคนนะครับ มีกลิ่นปลาร้าไหมครับไม่มีนะครับตอนนี้เพราะมันเป็นน้ำไม่ใช่เป็นน้ำปลาร้านะครับไม่ใช่เป็นน้ำปลาร้าแบบพวกนั้นนะครับเป็นน้ำหอยที่ทำปลาร้านะครับ
ไม่มีกินเลย
ก็ใช่ครับเพราะผมหลอกแม่ยายกินประจำครับผมบอกว่าเป็นปลาร้าแต่แม่ยายก็กินนะครับนี่ครับ
ไม่มีเลย อร่อยครับ
ไม่กิน
เปิดร้านขายกับข้าวได้ครับ
ฮะ อะไรใครก็ข้าวได้ครับแล้วก็เตรียมตัวไปกิจการนี่ครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกสวัสดีครับ